สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ขับโรโบคอป ลองดูหน่อย <laughs> เจ้าของก็ลงกินข้าวครับ อ๋อ ไปครับ เห็นเจ้าของเขารักรถมากเลยนะคันเนี้ย แม่งเขาออกเลนไหนวะเนี่ย โอ้ กำเฮ้ย เจ้าของเขาขับนิ่มมากเลย ขับแรงไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาว่าเอา เออ แม่งไปเลนไหนของเขาวะเนี่ย ลองวิ่งดูหน่อยสิ แม่งคันเร่งเขาแตะดิปื๊ดปื๊ดเลยไหม เราค่อยๆไปดีกว่าเนาะ เอาคันนี้ไปนี่เราก็ตามไปนี่แหละเฮ้ยมีรถพ่วงเข้ามาด้วยว่ะทุกคน โอ้คันเร่งเขายกนิดนึงมันจะหอนอย่างเดียวเลยไหม ป๊าดวะไม่เคยขับโรบคอปอีกเทียเด่นนี่ ไม่เคยขับเลยทุกคน บรรยากาศแบบอ๋อ แอร์เย็นดีแท้ แม่งเข้าไปเกียร์สองวะ เราก็ค่อยไปดีกว่าเพราะปกติแล้วอ่ะผมเคยนั่งกับคันเนี้ย เจ้าของเขาจะขับนิ่มมากเลย ขับอย่างนิ่มเลยแหละ แต่รถเขาขับดีนะทุกคน สองซีเนาะเครื่องห้าบันนี่เว้ย ตรงนี้หนืดๆแล้วไปเบาๆโอ้คันเร่งนี่แตะนิดเดียวปื๊ดๆเลยพี่น้องเอ้ย มันก็สมกับราคาเงินล้านเนาะ ซื้อมาล้านกว่าครับ ขึ้นนี้ไปเกียร์สองดีกว่า ไม่มีมือจับพวงมาลัยวะ เออ โอ้ ไปแล้ว ขนาดเกียร์หนึ่งอ่ะเกียร์หนึ่งแบบเบาๆยังหอนครับ ไปเลยครับนั่นแหละยาวไปถึงที่เทเลย แล้วกัน โอ้วันนี้เสียต้องได้เยอะกับเขานะนี่เขาจอดกินข้าวเที่ยงอ่ะเจ้าของไม่ได้จอดอ่ะ ต้องคิดค่าแรงแล้วเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มันคือเป็นท่อป่ะวะ โอ้เบาะลมอีกไหม ดึงดึงดึงเลยพี่น้อง ว่าแม่นออกไปถือจับด้วยว่าหากออกด้วยเว้ย <laughs> อย่านะ ตาน้อยตาน้อย โอ้ตาน้อยแกก็ซิ่งเหมือนกันแกก็วิ่งทุกวันนะ ถามเสี่ยแอลแล้วนะว่าวิ่งวันหนึ่งขับเองก็เหลืออยู่ครับวันละ พันกว่าบาทสองพันบางวันก็สองพันวันไหนคล่องๆก็เหลือเหลือสองพันอยู่ครับ อาจจะสองพันกว่าอาจจะมีนะวันละสองพันกว่าบาท บางวันก็เหลืออยู่พันห้าพันหกพันเจ็ดแล้วแต่ครับ อันนี้คือที่ เขาบอกว่าเขาขับเองมันจะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เจ๊ต้องจ่ายค่าแรงผมละหนึ่งเที่ยวแล้วน่าจะเหลือน้อยกว่าทุกวันแหละวันนี้ <laughs> โอ้ขับดีใช่ปะ ลองลองดูก่อนครับเผื่อถูกหวยจะได้ซื้อเหมือนเขาสักคันหนึ่ง ถามว่าเคยซื้อไหมก็นานๆซื้อทีครับ แต่ไม่เคยถูกหรอก ถูกอยู่นานๆถูกทีสองตัวครับเหมือนจะได้อยู่หรอกเนาะเงินล้านอ่ะสองตัวท้ายอ่ะ <laughs> เออ อุ้ยรถไหลเลยวะ อู้คันเร่งก็แตะหน่อยๆปุ๊ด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 เลยวะ ป้ารถเขาเกียร์เข้าง่ายเหมือนเกียร์รถยนต์เลยนะทุกคน ของเขาดีจริงๆครับ หอนดีด้วย โอ้เกียร์เขาขึ้นนิ่มดีแต่ว่า เข้าง่ายเหมือนเกียร์รถยนต์เลยอะ ไปครับ เออ รถเพียบเลย โอ้สองคันนี้คือนานแต่ว่าก็อาจจะสองคันนี้มาคันหลังมาอีกไหม โอ้ กำวีน เอาไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไปครับ จามแรงมากเลย นี่ขับเบาๆนี่ฮ้อนดีขนาดเลยวะปกติบางคันนี่ถ้ารอบไม่ถึงมันก็ไม่ค่อยหอนนะทุกคน อันนี้เขาแตะเบาๆอ่ะเออวะขับประมาณนี้ครับ หอนดีมากเลย รถเขานี่เกียร์นี่เข้าง่ายเหมือนเกียร์รถยนต์ครับเบาๆก็ได้ โจ๊ก เฮ้ย อ๋อตั๋วเขาหยอดข้างนอก แค่ก็วิ่งเจ้าของรถเขาน่าจะวิ่งมาเนี่ยครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับที่เทมันก็ไม่ไกลหรอกจากบ่อออกมาน่ะแค่ขากลับมันต้องไปยูเทิร์นไกลนิดนึง ก็เที่ยวนี้ถ้าเกะกะใครต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าไม่มีรถจี้ท้ายนะทุกคน <laughs> มือใหม่หัดขับ หลายปีแล้วไม่ได้ขับรถดำเนี่ย นานแล้วครับ นานๆจะได้ขับที โอ้เอ้าเขาเข้าไปเทข้างในบ่ สองกัน โอ้คุณตลบเลยขอโทษนะพี่กำลังกินข้าวอยู่เลย เขาให้ไปเทข้างในครับ เมื่อกี้เขาทำไมให้เทตรงนี้วะ โอ้ ตรงนี้เขาเทสูงมากเลยอะ ตรงเนี้ย เขาน่าจะ ตรงนี้เขาน่าจะทำยกโกดังก่อนหรือเปล่า โอ้ มีคันข้างหลังตามตูดมาครับ ช้ามากไม่ได้เดี๋ยวเขาสีดาเอา พอเขาด่าเขาไม่ได้ด่าโดนผมนะเที่ยวต่อไปเขาน่าจะด่าโดนเจ้าของรถแหละ <laughs> โอ้ยโอ้โหเบาเบาเบาหนุ่มเบา ตรงนี้กระโดดเหมือนกบเลยอะ โอ้เกียร์สองก็ขึ้นเร็วเถอะวะ เทนู่นดีกว่า เดี๋ยวคันหลังเขาจะเทตรงนี้ ฮึบ เฮ้ยเบาะลมไหมโดดดึงๆว่ะ ฮึบฮึบฮึบ อู้ตามมาเต็มเลยเดี๋ยวให้คันนั้นเขาเทนี่เราไปเทใกล้ทางออกนู่นดีกว่า ชึบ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  เดี๋ยวหารูก่อน นี่ไงเราได้รูนี้แหละ แทงรูนี้เลยเรา นี่แหละ อย่าตามมานะ ไม่มีใครตามหลังครับ <coughs> โอ้คันเร่งเขาแตะนิดเดียวไหมขึ้นปึ๊ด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 เลยไหม ตรงไหนวะอันนี้เหรอ เอออันนี้แหละ ขึ้นแล้ว พี ที โอ แม่งคันนี้ตามตูดมาเทก่อนวะไปก่อนซื้อวะ <laughs> ว่าเป็นยังครับไอเข้าใจ อืม เอาตัวมึงไหนวะ เอาตัวทางออกครับ บางทีเขาก็ไม่แจกตรงที่เทอ่ะเอ้ยที่ที่ทางเข้าบางทีเขาไม่แจกตรงทางออกอย่างวะ เฮ้ยล็อกกี้อินดี้แม่งมาทีหลังเขาวะเทมหันซื้อวะ เนี่ยเขาไล่เข้ามาเทข้างในหมดครับทุกคน อู้ แม่งคันเร่งเขาแตะปืดปืดปืดเลยวะ เครื่องใหญ่เนาะ โอ้กดปืนนี่กระโดดเลยหลังติดเบาะเลย โรเบ้ขอสองใบได้ไหม โอ้ยังวะ ขอตัวสองใบหน่อยไม่ได้เลยอะ เอกอีสาน โอ้เกียร์ไหมปานรถยับอ่ะ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ขับเร็วได้ครับ มาลองใส่เกียร์หกหน่อยสิมาเมื่อกี้ได้เกียร์ห้าเกียร์ห้าก็ยัง อ้าว เกียร์หกเขาก็ โอ้ ยกเป็นหอนครับ เนี่ยต้องมาขากลับมันต้องมายูเทิร์นไกลนิดนึงครับทุกคน ประมาณหกสิบครับ โอ้มันคือคันใหญ่ใช่หรอ เบรก เอ บี เอส มันมักเป็นอย่างซี่แหละ เหยียบปุ๊บมันจะชอบติดตามหลังอ่ะ โอ้ล็อกกี้ตามตูดว่ะเฮ้ย โอ้ แม่งรถก็ไหลเลยว่ะ กูกว่าจะพาพ้นหนอไอ้คันหลังก็มาอีกจนได้ โอ้ยแก้ว โอ้ยกี่มาว่าเลย เร็วผมใจร้อนนะเนี่ย ต่อคิวหลายคันว่ะ เสือกด่าแท้ๆเลยเที่ยวนี้ ไม่เป็นไรครับเที่ยวต่อไปเราให้เจ้าของรถขับ เขาก็จะไปด่าเจ้าของรถนู่นแหละ ต้องหนีเขาก่อนครับ <laughs> เขาตามตูดแล้ว <laughs> แหมดังดีเถอะวะไป ดูที่บ่อนั่นแหละครับ นี่ครับ หน้างานอยู่ตรงนี้บางที ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไงเขาเข้าทางไหนวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วอ่ะ มันมีทางเข้าทางออกของเขานะทุกคน เข้าตรงนี้แหละ แม่นบ่ บึ๊บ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  เบาหนุ่มเบา <laughs> ยอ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  <laughs> ว้าเกียร์สามไวเถอะวะไม่ได้ครับ ต้องเกียร์สองดีกว่า อืม โอ้ลองไปเกียร์สามไวมากเลย ผมไม่รู้เจ้าของเขาขับเกียร์อะไรนะเข้ามาในบ่อนะลองเกียร์สามดู เกียร์สามอย่างเร็วอ่ะทุกคน <laughs> เนี่ยคันเร่งแทบไม่ได้ไม่ได้เหยียบเลยอ่ะว้ามันเร็วเกินครับเกียร์สาม ผมเอาเกียร์สองนี่แหละพอดีแล้ว <laughs> เพราะว่าทางมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่เนาะ มันจะกระโดดหน่อย ไปเลยลบไปไปก่อนเลย รถไถวะ รถช่างมาซ่อมอะไรด้วยวะ โอ้ บินด่วนไปไหนนะเนี่ย ตามลูกน้องไปไหนเนี่ย ก็ถือว่าเกียร์สองก็เร็วอยู่นะทุกคน เกียร์สองก็เร็วอยู่ ไปครับเราข้ามเลนเลยครับเพราะว่าเรามาเมื่อกี้ จี แอล พาข้ามตรงนี้ ปุ๊บ ข้ามมานี่เลย <laughs> เขาน่าจะกินข้าวกันอยู่นะ ยังไม่เสร็จหรือเปล่า อ้ว พนักงานฉีดน้ำเตรียมพร้อม นายว่าเจ้าของรถไปไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาตักแล้ว โอ้ตายแล้ว ใช่ละคน เฮ้ยโลเป้อยู่นี่หรือเปล่าวะ เนี่ยเจ้าของรถอยู่นี่เดี๋ยวไปใส่ดินก่อน <laughs> เดี๋ยวใส่ดินก่อนตักดินใส่ก่อนแล้วขึ้นมาหาเจ้าของรถให้เขาขับขึ้นครับ เดี๋ยวไม่ปลอดภัย แม่เขาใส่ดินลายไหนวะ ห้าหัวน่ะ เขาลงไปใส่ดินลายไหนนี่ ใส่กับคันไฟเยอะๆเนี่ยเหรอ น่าจะลงแสงล่างนะครับ อันนี้ทำทางอยู่ ขออภัยครับมือใหม่หัดขับนะพี่น้อง เกณฑ์หนึ่งไปเลยฮะ เห็นเขาว่าระดับนี้นะทุกคนเนี่ย ถ้าระดับนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วครับดิน เนี่ยถ้าเอาว่าเอาระดับเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้ว โอ้โดดดงๆเลยพี่น้อง แม่งบาดนี้ <laughs> ตั้งลำไกลหน่อยนะลูกเบ้ <laughs> อืม โอ้ ไปไหนวะ มือไม่โคมเห็นวะ มองหามือไม่โคมไม่เจอครับ โอ้โอเค ถึงบ่อคืนเรียบร้อยครับถึงบ่ออย่างปลอดภัย โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะทุกคน นี่เลยสายบายลูกเว้ย อ่ะบรรยากาศประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ